สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวยิ่งรักชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอเรียนแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าจากการที่ดิฉันได้หาดูและรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้วดิฉันจึงได้ตัดสินใจขอพระราชทานทูลเกล้าวถวายร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพศ2556 เพื่อส่งมีพระบรมราชวินิจัยด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะ 1. การยุสภาผู้แทนรัศรรเป็นกระบวนการตามปกติของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาดังที่ปรากฏอยู่ในหลายประเทศที่ใช้ระบอบนี้ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือธรรมเนียมการปฏิบัติด,ดังกล่าวมาโดยตลอดดังจะเห็นได้จากการที่รัฐธรรมนูญไทยแห่งราชนจาจักรไทยทุกฉบับ บัญญัติรองรับการยุบสภาผู้แทนรัษฎรไว้และได้มีการยุบสภาผู้แทนรัษฎรมาแล้วหลายครั้งเช่นปีพศ2539พศ2543พศ2549และพศ2554 2. ตามที่รัฐบาลได้เข้ามารับหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่เมื่อวันที่23สิงหาคม2554นั้น โดยมีภาร,รกิจสำคัญในการแก้ไขวิกฤตการณ์ภายในประเทศหลายประการทั้งในเรื่องของมหาอุทกภัยผลกระทบจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนรวมทั้งการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศการพยายามสร้างความปรองดองตลอดจนการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดความมั่นใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมาหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการอย่างสุดความสามารถแก้ปัญหาต่างๆจนลุล่วงไปด้วยดีแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นด้านความขัดแย้งทางการเมืองนั้นยังคงดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องและถึงแม้รัฐบาลจะพยายามที่จะสร้างความเข้าใจอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการเสนอแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญการเปิดเวทีปฏิรูปการเมืองหรือแม้กระทั่งล่าสุดการเสนอให้มีการทำประชามตินั้น ก็ยังมีผู้ที่เห็นต่างและคัดค้านซึ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังหากการคัดค้านนั้นเป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแต่ปรากฏว่ามีจำนวนผู้คัดค้านจำนวนหนึ่งรวมทั้งสมาชิพกพรรคฝ่ายค้านกับเลือกที่จะใช้วิถีทางการชุมนุมต่อต้านนอกเวทีรัฐสภาซึ่งรัฐบาลก็ได้ํำเนินการบริหารการชุมนุมอย่างรมุนละม่อม และด้วยท่าทีที่ประนีประนอมอันเป็นการเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นมาโดยตลอดเพื่อรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจาักรไทยเพราะรัฐบาลไม่ต้องการให้ประเทศและคนไทยต้องมีการสูญเสียอีกด้วยประเทศไทยเรานั้นเจ็บปวดมามากแล้วค่ะแต่สถานการณ์ในวันนี้รัฐบาลได้คำนึงถึงแนวคิดที่แตกต่าง และต่างฝ่ายต่างอ้างว่าเป็นตัวแทนของประชาชนจำนวนมากดังนั้นรัฐบาลจึงเห็นว่าภายใต้ระบอบประชาธิปไตยมเมื่อถึงจุดที่มีความคิดขัดแยง้งอาจจะนำมาซึ่งความแตกแยกของคนในชาติและมีความรุนแรงจนอาจเกิดความสูญเสียขึ้นการคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินด้วยการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้เป็นไปตามวิถีทางที่เป็นไป ไปตามหลักการแห่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นที่ยอมรับของนานา,นาประเทศและให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าคนส่วนใหญ่ต้องการแนวทางไหนและจะให้ใครมาบริหารประเทศตามแนวทางนั้นรัฐบาลใข้ขอเชิญชวนให้ทุกกลุ่มทุกพรรการเมืองที่มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายใช้เวทีในการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เป็นการนำเสนอทางเลือกต่างๆให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ 3. เมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วรัฐมนตรีทั้งคณะย่อมพ้นจากตำแหน่งไปตามมาตรา180วงเล็บสแต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามรัฐมนูญมาตรา181ซึ่งกำหนดไว้ด้วยว่าคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรี จะปฏิบัติหน้าที่ได้เท่าที่จำเป็นภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดในมาตราดังกลา่าว 4. ขอให้ประชาชนทั้งหลายให้ความสำคัญกับคำการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นซึ่งจะได้หาลือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งถึงการกำหนดวันเลือกตั้งให้เร็วที่สุดทั้งนี้รัฐบาลขอให้ประชาชนทำหน้าที่และใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยความพร้อมเพรียงใส่ใจและรอบคอบ เพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเน้นเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมที่สุดซึ่งจะเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงทางการเมืองโดยวิถีทางที่สันติและวิถีทางตามรัฐธรรมนูญและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ